Mom. Baby. Oh. Let it flow, just like the night wind blows. ไม่ต้องเร่งเวลาปล่อยให้ใจมัน slow ทุกอย่างที่ผ่านไปมันดีอยู่แล้ว bro แค่เรายังหายใจก็พอจะ know. Oh, yeah. Oh, yeah. นั่งมองดาวบนฟ้าในคืนที่เงียบ ใจมันเบาเหมือนลืมทุกเสียงที่เคยเจ็บ Coffee cup still warm, vibe still deep. คิดถึงฝันเก่าๆที่เคย keep โลกมันหมุนไปไวเกินไป sometimes แต่ฉันแค่อยากช้าลงในบาง rhyme เสียงลมแทนเมโลดี้ที่ guide ทุกความคิดลอยหายไปกับ night. Let it flow, just like the night wind blows. ไม่ต้องเร่งเวลาปล่อยให้ใจมัน slow ทุกอย่างที่ผ่านไปมันดีอยู่แล้ว bro แค่เรายังหายใจก็พอจะ know. Oh, yeah, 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 yeah. เดินบนทางที่ไม่มีใครบอก แสงไฟข้างถนนคือเพื่อนที่ฉันมอง No rush, no stress, no wrong. ใช้ชีวิตให้มัน groove เหมือน song ทุก moment มีค่ามากกว่า fame ทุกฝันยังคงเดิมแม้โลกจะเปลี่ยน game. Just chill, no need to explain. ปล่อยใจให้ drift เหมือนฝนที่โปรย rain It flow. Everything's gonna be alright, you know. คืนนี้เรามีแค่ใจกับ rhythm slow. Lo-fi in my soul, I'll never let it go. Yeah. Let it flow, just like the night wind blows. ไม่ต้องเร่งเวลาปล่อยให้ใจมัน slow ทุกอย่างที่ผ่านไปมันดีอยู่แล้ว bro แค่เรายังหายใจก็พอจะ know. Just like the night wind blows. ไม่ต้องเร่งเวลาปล่อยให้ใจมัน slow ทุกอย่างที่ผ่านไปมันดีอยู่แล้ว bro แค่เรายังหายใจก็พอจะ know.